แต่ละแต่ละคนน่ะ เออก็สิหาคอนเทนต์อื่นแล้ว ไม่พูดไม่ค่อยมาพูดถึงเรื่องอัน เรื่องสคหนึ่งกันแล้วนะ เออ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เตือนไปแล้วนะ ว่าผู้ใด เออ ผู้ใด ผู้ใดบ่เกี่ยวของหรือว่าบ่รู้เรื่องอย่าเผือกเรื่องนี้ เดี๋ยวสิซวย เดี๋ยวสิซวยนะ เออ ปฏิบัติการ ล้มกระดาน ปฏิบัติการกวาดลาน เด้อ เออ สิบอกว่าบ่ได้คู่เด้อนี่เด้อ อืมบ่อยากบ่อยากเล่นบ่อยากเฮ็ดบาปหลายคนเนาะ อืมจ้า
แยมยอมเลยเอีย
อืม นะ แน่จริงไม่หรอกความผิดสำเร็จไปแล้วนะสำหรับคนที่เคยเอามาพูดน่ะ เออ ก็ อืม โดมิโนเหรอ ค่ะ อืม ล้างบางแมน อืม ปฏิบัติการล้างบาง อืม <laughs> ผู้ใด ผู้ใดเคยสนับสนุนคำเว้า เอ่อคำเว้ากันนี่ อืม เอาเมื่อจ้ะ อืม นะ งานนี้ งานนี้นะ เอาจริง เอาจริงนะ เอาจริงจริงๆนะ รอ รอติดตามได้เลยค่ะ อืม นะ เออ เพื่อนค่อยอยู่บ้านดุงขายแปดสิบตลอด <laughs> พี่น้องดอกอ้ออยู่บ้านดุง แต่อยู่อยู่แถวใดค่อยไปเห็นอยู่ใส่ก็มีแต่ร้อยมีแต่ร้อยนะ ในเรื่อง <laughs> ในเรื่องของจนมีกฎหมายบังคับใส่เนาะว่าห้ามขายเกิน เออ ห้ามขายเกินมาสั่นอืม เออมื่นถูกรางวัลที่หนึ่งข่อยไปยืมเจ้า ว้าย ค่อยๆเคลียร์หนี้เคลียร์สินก่อนพี่บุญคำ <laughs> มันสิพอบ่เลย <laughs> นี่คอยหลายแท้นะปราบมารของแท้ค่ะพี่ดวงนภานะคะ อืม จักปราบอีหยังล่ะ เอาหมด ไผไผเข้าข้อจัดแม่งหมดละหมดในรอบเดียวในคราวเดียวไปเลยจ้ะ อืม นะ เออ งานนี้ไม่เล่นนะคะ แล้วงานนี้ก็ไม่ได้คอนเทนต์นะคะ อืม ใช่เขาห้ามขายเกินร้อยมา อืม อยู่บางบัวทองก็ร้อย ค่ะ พี่น้ำนิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณลำดวนนะคะ อืม ก็ เว้าหยังหลายกับบ่ได้ ตอนนี้แอดมินรู้ความเคลื่อนไหวแล้วนะแอดมินค่อย ผู้ใดอยากหูเรื่องน่ะ ไปเจาะแอดมินค่อยให้ได้ <laughs> ว่าค่อยเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> หางานให้พี่อุ้ยกับพี่มัน <laughs> นะ ใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวของช่างตั้มและพอลลี่นะ ไปเจาะ แอดมินค่อยให้ได้ <laughs> ไปเจาะแอดมินค่อยให้ได้นะอืมอยากรู้ความจริง <laughs> เพราะว่ามันเรื่องนี้มันไม่มีมันไม่มีใครรู้นะนอกจากแอดมินทั้งสองท่านของค่อยนะเออพี่มันกับพี่อุ้ยนะอืมส่วนคนอื่นหนูไม่หลังบ้านไม่หลังบ้านไม่คุยกับใครนะคะอืมนะในในในภารกิจของเรานะ <laughs> ที่มีแต่แอดมินคนนี้ละ <laughs> หางานให้เขากัน <laughs> ใครจะมาเจาะล่ะคอยโลกโซนโตสูงมาพี่อุ้ย <laughs> เออทั้งสองคนนั่นแหละอืมโลกส่วนตัวสูงมาก <laughs> เขาหากันยากอยู่น้ำกันอยู่น้ำกันมาจากปีละนี่เหรออืมอยู่ด้วยกันมา <laughs> เออโอ้ยจากอะไร <laughs> ที่อยู่ยังไม่ให้กันเลย <laughs> เออนะอืมแอดมินคอยโลกส่วนตัวสูงอีหลีเด้
อืม
<laughs> จ้าพี่ติ๊กกี้สวัสดีค่ะอืม อ่าแม่ยอดตาล <laughs> สุดยอดภาพค่ะนะเออก็ <coughs> ในเรื่องในเรื่องอันนี้เขาก็ ต่อช่วงนี้ขอให้เป็น ขอให้เรียกว่าเป็นภารกิจลับไปก่อนเนาะ <laughs> ภารกิจลับนะคะเพราะว่าเรายังเปิดเผยอะไรไม่ได้มันจะ มันจะเขาเรียก เสียเสียกระบวนการในการทำงาน <laughs> อืมค่ะ อืม เอ่อในเรื่องของแต่ละแต่ละ แต่ละอย่างน่ะ มัน ความผิดมันสำเร็จหมดแล้วนะคะอืมแต่ถ้าถ้าจะเพิ่มความผิดก็ได้อยู่นะ <laughs> ถ้าจะเพิ่มความผิดก็ได้อยู่นะคะเอ่อสำหรับคนที่บอกว่าจะไปร้องเรียนหรือว่าไปอะไรเพิ่มเติมก็รีบหน่อยนะคะอืมให้รีบหน่อยนะเออให้รีบด้วยนะก็จะได้เอาเอาในคราวเดียว <laughs> อันนี้ไม่ใช่การขู่นะก็รออยู่นะวันนี้วันพุธแล้วนะคะอืม เออวันนี้วันพุธแล้วแต่ทีเนี้ยเออเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าไปแน่อืมเออ แอดมินกินขนมบออยากซื้อขนมให้สักก้อน <laughs> สีอยู่กับบ่ให้จะสิส่งไปทางใด <laughs> จ้าเอออืมเอาเอออีเต้อีเต้เอาค่ารถบอสิไปลองนะเออมีเลยบอกค่าน้ำมันมึงเฮียไปทางใดซุมือนี่อืมนะ หายไปไหนทุกวันเนี้ย
จะเปิดรับบริจาคเลยเด้
ไปเปิดรับบริจาค
อืมสมทบสมทบทุนไปเถอะเฮ็ดไปเหลือนะ
เออ อ๋อ ณวัดที่ใดสักแห่งใช่ไหมหรืออะไร
อืม เลขบัญชีเลยเด้
อืมบอก
บ่แม่นบัญชีวัดบ่คือบัญชีบ่แม่นบัญชีวัดดอก
จังวะเอออย่างเงี้ยเออทำไมไม่เห็นมีใครตรวจสอบบ้างเลยวะเออเห็นไหมว่าอ่าการการที่ อ่าครูพวกคุณทำอ่ะ เราไม่เคยไปละลานนะเออ อันนี้เห็นถึงข้อแตกต่างไหมอืมค่ะคุณเล็กเจแปน ช่างตั้มไปไหนช่าง <laughs> บรรทมสิบรรทมแล้วอืม
เมื่อยขับรถพี่น้องเอ้ย
เมื่อยครับรถ <laughs> มือนี้นะเอ่อก็อัน จากการกระทำของเขา เราไม่เคยไปล้าลานไม่เคยไปจะหาเรื่องหาราวจะอะไรนะเออแต่เฮาเฮ็ดหยังนะกะแมงเอ้ยจอบเอาผู้อ่านผู้แนวเออแมนบอพี่น้องอืมนะให้ให้วัดกันตรงนี้นะเออแล้วถึงเวลานี้คือเป็นการทวงคืนของเรานะกับสิ่งที่เขากระทำกับเรากระทำอะไรกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้อืมนะเออ เดี๋ยวสิมี โอ้คอมเมนต์นี่คือบ่ขึ้น อืมค่ะ คุณมณีจันทร์นะคะ เออ จ้ะคนงามแม่กองนะคะเจ้าอย่าไปหาคอมเมนต์ ทั่วทีบทั่วแดน <laughs> ที่ถือเขาย่องหัว <laughs> จ้ะอ่าอืม อย่าว่าแห้งหลายเออ มันตีแขกบ่พี่ต้อยบ่ ตีแขกทั้งใด รับแขกเหรอช่วงนี้เนาะ เออกลับมาสนใจหนูก่อนเนาะอืมใช่ไหมอืม <laughs> อ่ากลับมาสนใจหนูก็ไม่งั้นหนูก็จะหนูก็จะนั่ง นั่งไลฟ์สดทวงแบบนี้แหละทุกวันอืมจนกว่าจะครบอาทิตย์แล้วก็จะมาถามอีกทีว่า เออจะไปกี่โมงอืมใช่ไหม คือคือตอนออกมาว่ามึงตายแน่อีพอลลี่ เอองานนี้มึงเจ็บแน่อีพอลลี่ ใส่บาทนี่อืมอาทิตย์หน้ากูจะไปเลยปะวะอืม จ้าเชื่อแบบนี้โอ้ยหนูไม่เชื่อนิ่มๆนะคุณกวางนะคุณกวางบอกว่าเราจะเชื่อใครเราต้องเชื่อนิ่มๆหนูบ่เชื่อนิ่มๆเอาแบบสาใจไปเลยค่ะอืมนะเออคนอย่างหนูหนูไม่นิ่มๆนะหนูเอาแบบสะใจไปเลยค่ะนะเออ <laughs> เอาแบบ เอาเอาแบบเป็นตายรู้กันเลยนะ <laughs> บอนิ่มจ้ะเออเอาแบบจบในทีเดียวนะเออหนูไม่เชื่อนิ่มๆนะหนูนะไม่เหมือนใครนะอืม <laughs> อ่าถ้าหนูได้ทำอะไรแล้วหนูเอาแบบจบทีเดียวเออนะหนูไม่เอาแบบนิ่มๆเนิบๆไม่ค่ะอืมแล้วนะก็ไม่ต้องมาขอร้องอ้อนวอนด้วยค่ะเออค่ะ ไม่ต้องขอร้อง <laughs> อ้อนวอนนะเออ เงินทองหาไม่ได้จ้ะอืมเอาผิดตามกระบวนการค่ะตามนั้นอืมเนาะ